นี่ครับเพื่อนๆครับ กับข้าวของบ่าวใต้วันนี้นะฮะ ไปหากุ้งมาได้ฮะ ดูดิตัวสวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ นี่กำลังคัดอยู่กำลังคัดอยู่ นี่กำลังเลือกอยู่ โอเค กับข้าววันนี้ กุ้งเต็มไปหมดเลย นี่ โอเค ได้กับข้าวแล้วมื้อนี้ หาง่ายๆครับ คนบ้านๆ หากุ้งทานแบบนี้ก็ได้กับข้าวแล้ว ไม่ต้องซื้อแล้วกับข้าวนะฮะ เยอะไหม นี่ฮะ สุดยอดเลยครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะ ดูฮะ ฝีมือวันนี้ครับ อาหารเย็นนะครับ อาหารเย็นวันนี้นะครับ นี่ฮะ กุ้งครับ สุดๆไปเลย กำลังคัดอยู่นะฮะกำลังคัดกุ้งกับใบไม้กับหญ้าอยู่นะครับ นี่ฮะ ต้องบอกว่าได้นี่คัดแล้ว คัดแล้วนะฮะ เห็นไหมอุ้ยมันกระโดดกระโดด นี่เต็มไปหมดเลย เพื่อนๆดู ดูครับเพื่อนๆครับ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยว้าวเมนูอะไรเอ่ยเมนูอะไรเอ่ยฮะมีใครชอบกินกุ้งเหมือนผมบ้างครับ คอมเมนต์มาหน่อยคอมเมนต์มาหน่อยครับโอ้เยอะมาก เยอะมากครับ เพื่อนนี่ยังคัดไม่หมดนะ ดูดิ เต็มนี่เลย กระโดดใหญ่เลย ช่วงนี้บ่าวใต้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับ ก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ก็ทำงานหาเงินแป๊บหนึ่งนะครับ ไปเที่ยวไหนนะครับ EP หน้าไปเที่ยวไหนเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ทำงานหาเงินก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องบอยพาเที่ยวด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ก็หาทำกินกันแบบหากินกันแบบบ้านๆกันก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับช่องบอยพาเที่ยวนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไม่ว่าผมจะล้มจะลุกจะยืนมาโดนมาอะไรมามากมายก็ยังสู้ครับ ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ยังสู้อยู่นะฮะส่วนสำหรับคลิปพาไปเที่ยวไหนเดี๋ยวอดใจรออีกนิดนึงนะครับ ก็เป้าหมายครับเที่ยวทั่วประเทศไทยนะครับผมนะครับสำหรับเป้าหมายของบ่าวใต้นะฮะเที่ยวให้ทุกที่ทั่วประเทศไทยเลยนะครับใครที่นะครับติดตามไว้ขอบคุณมากๆเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยเป็นกำลังใจให้กับบ่าวใต้คนนี้ด้วยนะครับผมนะฮะโอเคครับขอบพระคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับช่องบอยพาเที่ยวนะฮะถึงว่าวันนี้ไม่ได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะครับ แต่ก็พามาชมกุ้งที่บ่าวใต้หามาได้นะครับ เป็นกับข้าวมื้อเย็นนะครับ ผมโดยที่อยู่แบบบ้านๆนะครับ อยู่แบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดาหนึ่งมื้อไม่ต้องใช้เงินสักบาทครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย